ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ห้าศูนย์เก้า อุตตมสรณะ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ชีวิตของผู้ที่ยังมีกิเลสก็เป็นไปกับด้วยอำนาจของกิเลสเป็นส่วนใหญ่ แต่ผู้เห็นประโยชน์ของพระธรรม ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังพระธรรมในแต่ละวันมากบ้างน้อยบ้างตามโอกาสที่มี เป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคล แม้เพียงเล็กน้อยก็มีประโยชน์ เป็นประโยชน์แล้วที่ได้ยินได้ฟังในแต่ละครั้ง เพราะบุคคลผู้เป็นบัณฑิตท่านย่อมรู้ว่าการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้นั้น ต้องอาศัยการฟังการศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ขณะที่เพลิดเพลินเป็นไปกันกับอำนาจของกิเลสนั้น ก็เหมือนการตกไปในน้ำถูกพัดพาไปด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว แต่พอได้หวนระลึกถึงพระธรรม เห็นประโยชน์ของพระธรรม ถอยกลับจากอกุศลในขณะนั้น ก็เปรียบเหมือนการถูกยกขึ้นจากน้ำที่ตัวเองตกลงไป ด้วยอุปกรณ์มีเชือกหรือบันไดเป็นต้น อย่างมั่นคง ที่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะเคยเห็นประโยชน์ของพระธรรมนั่นเอง ซึ่งเป็นคนละขณะกัน ขณะที่เป็นไปกับด้วยอกุศลเป็นขณะหนึ่งขณะที่เห็นประโยชน์ของพระธรรมก็เป็นอีกขณะหนึ่งไม่ปะปนกัน ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง มีที่พึ่งที่แท้จริงสำหรับชีวิต ไม่ไปแสวงหาที่พึ่งอื่น ซึ่งไม่ใช่ที่พึ่ง ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่า อุตตมสรณะ มาจากคำว่า อุตตมะ แปลว่าอุดมสูงสุด กับคำว่าสรณะ แปลว่าที่พึ่งหรือที่อาศัย รวมกันเป็นอุตตมสรณะ แปลว่าที่พึ่งอันอุดม หรือที่พึ่งอันสูงสุด เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่ง เพราะแสดงถึงที่พึ่งที่อาศัยที่เมื่อได้พึ่งแล้วทำให้สามารถพ้นจากความทุกข์ พ้นจากกิเลสได้ตามลำดับขั้น ซึ่งมุ่งหมายถึงพระรัตนตรัย กล่าวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ การมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั้น พึ่งด้วยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เข้าใจเป็นปัญญาของตนเอง ด้วยความเลื่อมใสอย่างมั่นคงว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สิ่งที่มีจริงทุกประการ จะพึ่งพระองค์ด้วยการฟังคำของพระองค์ เพราะคำของพระองค์ทำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบทมีข้อความที่แสดงถึงความแตกต่างกันระหว่างสิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งกับสิ่งที่เป็นที่พึ่งสูงสุดดังนี้ มนุษย์เป็นอันมากถูกภัยคุกคาม แล้ว ย่อมถึงภูเขาป่าอารามและลุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งสรณะนั่นแล ไม่เกษม ไม่ปลอดโปร่ง สรณะสรณะนั้นไม่อุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่คือ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์ และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ หมายความถึงความเห็นชอบเป็นต้น ซึ่งยังสัตว์ให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ ด้วยปัญญาชอบ สรณะนั่นแลของบุคคลนั้นเกษมปลอดโปร่ง สรณะนั้นอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูกโดยตลอด เป็นไปเพื่อเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆ ตรงตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ปฏิเสธความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนอย่างสิ้นเชิง จะเห็นได้ว่าสัตว์โลกทั้งหลาย มีความประพฤติเป็นไปตามการสะสม แต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่ง และเนื่องว่าโดยส่วนมากแล้วขาดความเข้าใจถูกเห็นถูก ไม่มีที่พึ่งที่ประเสริฐ ไม่มีความเข้าใจความจริง เมื่อได้รับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ หรือประสบกับภัยพิบัติต่างๆ เกิดโรคภัยไข้เจ็บประการต่างๆ ก็หวั่นไหวเป็นอย่างมาก จึงไปแสวงหาที่พึ่งที่แตกต่างกันตามความเชื่อถือของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่ได้เป็นไปเพื่อความเจริญของกุศลธรรม และความเข้าใจถูกเห็นถูกเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นการพอกพูนอกุศล มีความไม่รู้ มีความติดข้อง และความเห็นผิดให้มากขึ้น เช่น หันไปพึ่งภิกษุอลัชชีผู้ไม่มีความละอาย เพื่อสะเดาะเคราะห์บ้าง ดูดวงชะตาชีวิตบ้าง ให้พรมน้ำมนต์บ้าง เป็นต้น ซึ่งนั่นนอกจากตนเองจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ภิกษุอลัชชี ผู้ไม่มีความละอายได้ทำในสิ่งที่ผิดมากยิ่งขึ้น ทำลายทั้งตนเอง ทำลายทั้งผู้อื่น และทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่มความหลงงมงายให้กับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นการทำเดรัจฉานวิชา ซึ่งภิกษุในพระธรรมวินัยทำอย่างนี้ไม่ได้โดยประการละทั้งปวง ไม่ใช่กิจของภิกษุในพระธรรมวินัย ในขณะที่หันไปพึ่งสิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งตั้งแต่เริ่มคิดแล้วนั่นเป็นอกุศลซึ่งในความเป็นจริงแล้วอกุศลเป็นที่พึ่งไม่ได้เลยไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นมีแต่โทษและได้สะสมสิ่งที่ไม่ดีติดตามไปอีกด้วยเป็นโทษทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป สำหรับบุคคลผู้มีปัญญามีความเข้าใจถูกเห็นถูกจะไม่ไปพึ่งสิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งแต่ได้มีที่พึ่งที่ประเสริฐสูงสุดคือพระรัตนตรัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งโดยตลอดเนื่องจากมีการได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ เมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้องไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนประสบกับอะไรก็เข้าใจความจริงเข้าใจเหตุและผลไม่หวั่นไหวหรือหวั่นไหวน้อยลงตามกำลังของปัญญา เมื่อได้รับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจหรือประสบกับภัยพิบัติต่างๆเกิดโรคภัยไข้เจ็บประการต่างๆก็เข้าใจถูกว่าเป็นเพราะอกุศลกรรมที่ตนเองได้กระทำแล้วจึงคราวให้ผล ผลเช่นนั้นจึงเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีใครทำให้เลยเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เมื่อเข้าใจความเป็นเหตุและเป็นผลอย่างถูกต้องแล้วก็ย่อมจะเป็นเครื่องเตือนให้เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตที่จะได้สะสมความดีทุกประการ ทำประโยชน์ทั้งกับตนเองและผู้อื่นพร้อมทั้งฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมอบรมเจริญปัญญาสะสมเป็นที่พึ่งต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีคุณความดีที่จะทำให้ถึงฝั่งของการดับกิเลสมาตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัปตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานอย่างยิ่งเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจะได้เกื้อกูลสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วทรงมีพระมหากรุณาต่อสัตว์โลกจึงทรงแสดงพระธรรมที่ประกาศความจริงเกื้อกูลแก่สัตว์โลกตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษา นับคำไม่ถ้วน ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอดซึ่งมีผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงมากนับประมาณไม่ได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงสืบทอดมาจนถึงยุคนี้สมัยนี้พร้อมที่จะให้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบซึ่งจะเป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด และปัญญานี้เองจะปรุงแต่งให้เป็นไปในคุณความดีทั้งหมด มีความประพฤติที่ดีทางงาม ทั้งทางกายทางวาจาทางใจ เป็นการรักษาจิตให้พ้นจากอกุศล หนักแน่นมั่นคงในคุณความดี นี้เป็นประโยชน์ที่ได้เกิดมาเป็นบุคคลนี้แล้ว ได้สะสมสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ก่อนที่จะละจากโลกนี้ไป ถึงแม้ว่าในชีวิตประจำวันอาจจะมีบิดามารดา ญาติพี่น้องมิตรสหายคอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆบ้าง แต่ในที่สุดแล้วก็จะต้องทอดทิ้งกันและกันอยู่ดี โดยความตายที่เกิดขึ้นบุคคลเหล่านั้นไม่สามารถติดตามไปช่วยเหลืออะไรในชาติหน้าได้ แต่ความดีที่ได้สะสมไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญญาที่เกิดจากการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมในแต่ละครั้งไม่สูญหายไปไหน สะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกขณะ และจะเป็นที่พึ่งแท้จริงสำหรับชีวิตจนกว่าปัญญาจะคมกล้า สามารถรู้แจ้งอริยสัจดับกิเลสตามระดับขั้นได้ในที่สุด ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา ที่สำคัญคือต้องเริ่มฟังเริ่มศึกษาพระธรรม ได้ตั้งแต่ในขณะนี้ จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อุตตมสรณะ ที่พึ่งอนุดมหรือที่พึ่งอันสูงสุด ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก